วันนี้เนี่ยฮะผมบอกได้เลยนะครับต้องเตือนนะครับไอ้คนที่เป็นลูกเป็นหลานว่าอยู่ห่างๆกับตัวซวยด้วยนะครับ นะต้องเตือนลูกหลานว่าอยู่ห่างกับตัวซวยอย่าไปอยู่ใกล้มัน นะคนอย่างไอ้อ้วนเนี่ยนะครับคนอย่างไอ้อ้วนดาวพลูโตเนี่ยนะครับ นะมันเอาแต่คอนเทนต์มันเอาแต่การสร้างรายได้มันไม่สนใจหรอกนชจะติดตารางไม่ติดตารางมันไม่สนใจ นะครับ มีนกตัวหนึ่งกำลังหลงเป็นเหยื่อนะครับวันนี้อมวยหนูนิดนะฮะ นะก็ไม่รู้นะอันนี้กูก็ไม่รู้นะว่า อ่าผมไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันกำลังเล่นอยู่เนี่ยมันกำลังคืบคลานเข้าไปโดยผ่านทางลูกหลานของไอ้นชเนี่ยไม่รู้จะไปประสบความสำเร็จหรือเปล่า นะแต่ที่แน่ๆ เรื่องละเมิดอำนาจศาลเริ่มแผ่วทุกท่านสังเกตเริ่มแผ่ว เปลี่ยนไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ นะครับเปลี่ยนไปเรื่องนั้นเรื่องนู้น กูจะบอกมึงให้นายบักอ้วน ไอ้คนที่ส่งเอกสารให้มึงเนี่ยเรื่องสลิปเนี่ย สลิปที่มันเป็นการแอบอ้างว่าผมไปขอทานออนไลน์อ่ะจริงๆมันคือค่าจ้างของผมมันคือเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผมตอนนี้ไอ้คนที่ส่งข้อมูลให้มึงเนี่ยเตรียมประกันตัวได้เลย กูฟ้องร้องไปที่ศาลเรียบร้อยแล้วคดีที่เขาตกเป็นผู้ต้องหาตอนนี้เป็นจำเลยเรียบร้อยแล้ว นะศาลประทับรับฟ้องนะครับมีคำสั่งประทับรับฟ้องนะครับ ศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วไอ้คนที่ส่งข้อมูลให้กับมึงเนี่ยไอ้ผู้ชายคนรับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วไอ้คนที่ส่งข้อมูลให้กับมึงเนี่ยไอ้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย นะที่ส่งข้อมูลให้กับมึงเนี่ยตอนนี้ตกเป็นจำเลยในคดีอาญาแล้ว อ่ามึงคอยดูแล้วกันเดี๋ยวเจอกับกู และมันจะมีคดีที่สองตามไปด้วยในคดีหมิ่นประมาท นะ ไอ้ผู้ชายคนนั้นเจอกับกูแน่ไม่ช้าก็เร็วนี้ต้องเจอกูไอ้คนที่ส่งสลิปให้มึงเนี่ยกูรู้ว่าใคร นะกูรู้ว่าใคร นะกูได้คุยกับทางพี่เขาแล้วเนี่ยพี่เขาบอกเลยต้องเป็นไอ้ตัวนี้ และไอ้ตัวนี้จะต้องโดนสองคดี อ่ามึงคอยดูนะจะโดนสองคดีจะมีอาญาสองคดี มันเจ็บใจครับ เอฟ ซี พี่น้องครับมีผู้ชายคนหนึ่งครับไปหลอกเงินมีผู้ชายคนหนึ่งไปหลอกเงินลูกความผม แล้วผมฟ้องเป็นคดีอาญาฐานฉ้อโกง มันเจ็บใจผมครับ ลับหลังมันหมิ่นประมาทผมมันด่าผม ผมแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วครับที่สภ.อีกไม่นานคดีสองจะตามมาหามัน นะ ทุกท่านฟังให้ดีนะครับไอ้ผู้ชายคนนี้เจ็บใจที่ผมจับผิดได้ว่ามันไปหลอกเงินลูกความของผม เราจึงจะมีการดำเนินคดีกับเขาเขาจึงเจ็บใจจึงส่งข้อมูลไปให้คนบางคนเพื่อเอามาเล่นงานผมโดยการบิดข้อเท็จจริงว่าเป็นเงินขอทานเป็นเงินที่ผมไปแอบขอทานไม่ใช่ ทุกสลิปที่ผมมีอยู่ในมือตรงกับที่ใครบางคนเอามาเล่นบิดเบือนเนี่ยอันนั้นไม่ใช่ครับเป็นเงินค่าใช้จ่ายค่าคดีบางอันเป็นเงิน สองหมื่น บาทเป็นค่าคดีความหมิ่นประมาทบางอันเป็นเงินคดีใหญ่ก็คดีใหญ่ นะมึงได้รับกรรมแน่กูจะบอกมึงให้มึงไม่ต้องห่วง นะแล้วกูบอกมึงได้เลยนะว่าเขาจัดมึงหนัก นะพี่เขาฝากบอกกูมาว่าอย่ายอมนะสมเกียรติคนแบบนี้ต้องเอาให้จมเขี้ยว นะได้ข่าวว่าตกงานมาจากต่างประเทศใช่ไหม เขาไม่จ้างมึงแล้วใช่ไหมเออมึงก็เลยเล่นวิธีการแบบนี้หากินแบบนี้ใช่ไหม นะการที่มึงส่งสลิปต่างๆที่กูเคยส่งให้กับมึงเนี่ยนะ สลิปต่างๆที่กูเคยส่งเออไม่ใช่กูที่พี่ อ่าผู้ว่าจ้างผมลูกความผมส่งให้กับมึงทุกคลิปเนี่ย มึงรอแล้วกัน นะมึงรอ อีกไม่นานคดีจะขึ้นสู่ศาล นะมีการประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้ว นะครับการที่ไอ้อ้วนมันเอาสลิปต่างๆมาเล่นนะครับอ่ามีไอ้จระเข้เป็นตัวชูโรงเนี่ยนะครับ ท่านครับตอนนี้ไอ้คนที่ให้ข้อมูลตกเป็นจำเลยในคดีอาญาเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ผมเดินทางไปไต่สวนมูลฟ้อง นะ ไม่กล้าเปิดเผยตัวกลัวเขารู้ว่าใครแค่นี้เขาก็รู้กันหมดแล้ว นะเตรียมประกันตัวด้วยนะกูจะบอกมึงให้ อ่ามึงเตรียมประกันตัวหรือมึงจะไปสาบานตัวแล้วแต่เทคนิคของมึง มึงไปประกันตัวแล้วกันที่โคราช ส่วนไอ้เรื่องละเมิดอำนาจศาลเนี่ย ไอ้เรื่องละเมิดอำนาจศาลเนี่ยผมก็บอกอยู่แล้วว่า เราทำไปตามระเบียบ มีคนบางคนมาตีข่าวอยู่ได้แค่วันเดียว สุดท้ายก็ต้องเงียบ เพราะ กลัวว่าอาทิตย์หน้าจะมีการยื่นละเมิดอำนาจศาลคดีที่สอง จะมีการยื่นละเมิดอำนาจศาลคดีที่สองไอ้อ้วนก็เลยเงียบ ไม่กล้าออกมาท้าทายกูไม่กลัวมึงกูจะสู้ กูเป็นนักเล่านิทานอย่างนี้เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงก็รู้ นะเดี๋ยวมึงก็ได้รู้ว่าสิ่งที่มึงเล่านิทานเสมือนจริงจะเป็นยังไง มึงไปตอบศาล นะมึงไม่ต้องห่วงมึงมีหน้าที่อย่างเดียวคือมึงไปตอบศาล มึงไปชี้แจงไปอธิบายกับศาล ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมจึงมีนิทานเยอะเหลือเกินเอ๊ะทำไมนิทานถึงมีตัวละครเอ๊ะเล่านิทานแล้วทำไมต้องออกมาตอบโต้ ทำไมต้องออกมาตอบโต้ว่ากูไม่กลัวมึงหรอก มันไม่ใช่นิทาน นะมึงก็รู้อยู่แล้วเวลามึงสาบานให้ครอบครัวมึงวิบัติข้าพเจ้าขอพูดจาตามความเป็นจริงต่อหน้าศาลต่อองค์พระธาตุต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหากผู้เป็นเท็จขอให้วิบัติให้ครอบครัวชิบหายไปป่วงหมดเนี่ยมึงกล้าสาบานแล้วมึงกล้าไปยืนยันกับศาลไหมล่ะ ครอบครัวมึงนี่หมายถึงลูกชายมึงลูกสาวมึงด้วยคนพ่อคนแม่มึงด้วยนะ เออ นะนะไอ้อ้วนมึงอย่าคิดว่าเป็นการสาบานเฉพาะตัวนะให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเกิดความวิบัติ ก็หมายความถึงลูกมึงเมียมึงแต่ตอนนี้เมียมึงคงไม่มีแล้วล่ะ นะเมียมึงคงไม่มีแล้วล่ะ คุณแนนสวัสดีครับ คุณตะกรสวัสดีครับ แม่งมั่วไปหมดเห็นไหมครับเปลี่ยนเรื่องละ คอนเทนต์ไอ้เรื่องละเมิดอำนาจศาลเปลี่ยนเรื่องละเริ่มเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องไปเกาะกระแสญาตินักโทษละ ไอ้ผู้ต้องขังละนชละ เนี่ยเอาละครับผมก็ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ของนชจะคิดยังไงหรือเมียนชจะคิดยังไงก็สุดแล้วแต่มัน เมียนชหรือตัวนชหรือ เอฟ ซี นชจะคิดยังไงยังจะคงเชื่อใจไอ้คนแบบนี้อยู่ไหม นะครับอ่าอ่ามันจะเชื่อใจคนแบบนี้อยู่หรือไม่ก็แล้วแต่มันแล้วแต่เวรกรรมแต่ที่แน่ๆต้องไปเตือนหลานตัวเอง ต้องไปเตือนหลานหลานตัวเอง สวัสดีคุณอัดครับ อัดหรือคุณยูทีเนี่ยนะ นะถ้าผมออกเสียงไม่ผิดอ่านว่าอัดนะครับ ผมเนี่ยนะเพิ่งเสร็จงานทุกท่าน ผมเสร็จงานปุ๊บผมก็ไปกินข้าวกินปลาพักผ่อนสมองพรุ่งนี้ก็วันหยุดไม่มีงานอะไร นะพรุ่งนี้ไม่ได้มีงานอะไรพรุ่งนี้วันเสาร์ ผมก็อยู่สบายๆทำงานไปเอ่อมีงานก็ไปไม่มีงานเราก็พัก นะครับอ่าคุณแนนสวัสดีครับขอบพระคุณครับที่เชื่อใจ เอฟ ซี สลิปที่โผล่ออกมาทั้งหมดมีการกลั่นแกล้งผมเนี่ยนะ มีการกลั่นแกล้งผมเนี่ยมีการอ้างว่าเป็นการไปขอทานมีการไปขอหลังไมค์มันไม่จริง ถ้าผมขอทานเนี่ยนะครับ ทำไมผมถึงเอาหลักฐานมาชี้แจงได้หมด นะครับผมชี้แจงผมโทรหาคนที่เป็นคนจ่ายเงินผม นะเออผมโทรไปหาคนที่เป็นคนจ่ายเงินสลิปทุกใบเนี่ยเป็นคนจ้างคนเดียวเป็นการช่วยอ่าไม่ช่วยเป็นการตกลงกันทั้งค่าจ้างทั้งค่าน้ำมันค่าเดินทางทุกอย่าง คดีบางคดีผมคิดอยู่ สองหมื่น บาทเป็นคดีฟ้องไอ้ช่อโกง มีคนบิดเบือนอ่าผมก็ชี้แจงไปแล้วผมก็ไม่พูดซ้ำใครจะเชื่อก็เชื่อใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่ไม่สนใจละผมถือว่าผมชี้แจงไป แต่วันนี้ไอ้หมูเดียวดายนะครับไม่ใช่หมูแดดเดียวนะครับ ไอ้หมูเดียวดายกำลังออกมาเพื่อที่จะปั่นกระแสอื่นๆเพิ่มเติม <coughs> กูจะเอามึงกูจะเล่นงานมึงกูเป็นพลเมืองดีนะครับกูจะเล่นสองสามสี่ฝันไปเถอะ นะครับฝันไปเถอะ นะฝันลมๆแล้งๆนะเออเรื่องราวเป็นอย่างไรรู้ๆกันอยู่เรื่องราวเป็นอย่างไรรู้ๆกันอยู่วันนี้ ลูกความของผม ดำแจ๊ะเนี่ยเขามีความสุขเขาหมดเคราะห์หมดโศก แต่มีคนบางคนพยายามที่จะสร้างเรื่องสร้างราวให้ตัวเองเดือดร้อนให้ตัวเองทุกข์อาทิตย์หน้า นะถ้าไม่มีอะไรร้อนให้ตัวเองทุกข์อาทิตย์หน้า นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาจจะมีการเดินทางไปยื่นหนังสือยื่นคำร้องขอให้ศาลเรียกบุคคลที่มีพฤติกรรมในการละเมิดอำนาจศาลออกมาขึ้นศาลก็ได้ ไม่ต้องร้องไม่ต้องดิ้นไม่ต้องตีโพยตีพายที่ผมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ นะผมไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันเกินกว่าอำนาจที่กฎหมายให้อะไรใช่ก็ใช่อะไรมีการดำเนินการก็มีอันไหนไม่มีก็คือไม่มีเราไม่จำเป็นต้องไปกดดันเอะอะกูจะร้องเจ้าที่หนึ่งห้าเจ็ดเอะอะกูจะฟ้องเจ้าที่หนึ่งห้าเจ็ดเล่นซะจนเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยเขาเบื่อ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนเขาเบื่อเขาไม่อยากรับสาย นะครับเขาไม่อยากรับสาย เพราะอะไรรับสายทีไรมีแต่การเอามาแอบอ้าง จนเจ้าที่เขาเบื่อหมดแล้ว นะฮะ นะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับผมบอกกับสาวิตรีไปแล้วผมบอกกับลูกความผมว่าใช้ชีวิตอย่างสงบอย่าไปแค้นอะไรมันเลยอะไรที่จำเป็นต้องดำเนินการก็ดำเนินการไปอะไรที่มันผ่านได้ก็ผ่านไป เพราะเราไม่มีเวลาที่จะมาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้ เราไม่ต้องอ้างหรอกว่าเราเป็นพลเมืองดีพลเมืองเอออะไรไม่ต้องแล้วพอแล้วเอาเวลาไปค้าขายดูแลลูกเต้าเอ่อดูแลครอบครัวตัวเองดีที่สุดแต่ถ้ามันเหลืออดจริงๆอะไรที่มันเกินกว่ามันเป็นการล้ำเส้นก็แจ้งไปที่ศาล นะฮะแจ้งไปที่ศาล ก็เพราะเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้แหละครับไอ้อ้วนมันถึงดิ้น ไอ้อ้วนมันถึงรู้สึกทุรนทุรายไอ้อ้วนมันถึงเกิดอาการลมบ้าหมู นะเพราะอะไรมีการเรียกไปสอบแล้วไปให้ถ้อยคำแล้วและมึงรอฟังผล กูเชื่อว่ากำลังรอฟังผลว่ากูรีเช็คได้ ทุกท่านครับ ปากหมาปากพร่อยเล่นกับสถาบันมันเป็นแบบนี้เนี่ย สังเกตไหมครับเปลี่ยนเรื่องแล้วครับ